เออผมเล่น CSGO ทำไมวะ เดินไปดิเพื่อนไม่เห็นมีอะไรเลย ซีโฟ ผมเล่น ผม ผมเล่นเคาน์เตอร์บล็อกบ่อยอะไม่กลัวหรอก ซีโซปิงจ๋อ เอื้อ อ่ามาจากไหนวะ แปลว่าอะไรซีซีปุ๊บซีโซปิงจ๋อเนี่ย ผมไม่รู้หรอก ก็จีนเขาพูดกันพูดตาม โห ทำไรเนี่ย อ๋อ ใครพูดหาอะไรครับเมื่อกี้ทุกคนได้ยินปะ มาปืนสเกลมาปืนสเกล มา เฮ้ย เกือบตาย ปูงแตกอ้าวไม่แตกเฮ้ยหนาเกิน แตก เออโอ้ แม่งแม่งไม่เหมือนเคาน์เตอร์บล็อกเลยแม่งไม่มีใครดักไอ้ตรงเนี้ย เคาน์เตอร์บล็อกอะไม่ไม่มีใครดักหรอกครับ สงสัยแม่งเกมคนละแบบกัน โอ้โห โอ้โห go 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 อันนี้มันเรียกว่าอะไรอะเอลองเหรอเอ้ยไม่ใช่เอลองเอลองอยู่ตรงนู่น อันนี้คือประตูอะไรประตูอะไรไม่รู้ผม ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ อ้าวโง่ โง่อ้าวโง่ ท็อปปิ้งจ่อเจ้าหนีมาชาวปี